สวัสดีค่ะป้า bamtourkintiew วันนี้พามาดู น้องห่านน้องห่านนะคะ น้องห่าน น้องห่านมาได้ มาอยู่ได้สามวันแล้วนะคะ ร้องใหญ่เลย โอ้ยร้องใหญ่เลย มีความสุขมากเลยนะคะ พามาดูน้องห่านจ้า น้องห่านทำไมน่ารักจังเลยเอาลูกกุญแจมา สิบตัวนะคะ วันนี้เป็นวันทดลองงานวันที่สาม วันนี้วันทดลองงานวันที่สามนะคะ โอ้สมาชิก คนคับคั่งนะคะ เราก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะคะ พามาชมความน่ารักของน้องห่านนะคะ นั่นเห็นบ้านไหมคะ เห็นบ้านของน้องห่านไหมคะ เขาบอกว่าห้าโมงเย็นก็จะต้องเข้าบ้านแล้วนะคะ แต่วันนี้ห้าโมงเย็นยังต้องอยู่ข้างนอกอยู่เลย เขาล้อมรั้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ทดลองอยู่ ทดลองอยู่เจ็ดวัน วันนี้เป็นวันที่สามนะคะ จากสถาบันแม่โจ้ พาน้องห่านมาโดยเทศบาลนครเชียงใหม่ ท่านนายกเทศมนตรี เทศบาลนครเชียงใหม่นะ โอ้ น่ารักมากเลย น่ารัก น่ารัก น่ารักนะคะ เขาก็ไม่กลัวคนนะคะ ไม่ตื่นคนด้วย อยู่กับคนได้สบาย ปกติทั่วไปถ้าห่านแถวบ้านนี่ เขาจะวิ่งแหบแล้ว <laughs> วิ่งไล่กัดแล้วนะคะ อันนี้ นั่งชิวๆเลยนะคะ ไม่ตื่นคน ไม่รู้เขาได้กินอะไรนะคะ ตรงโน้น เห็นไหมคะ ตัวนั้นเขากินอะไรก็ไม่รู้ น้ำบริเวณนี้สะอาดนะคะ สะอาดสดใส น่ารักจังเลยนะคะ น่ารักมากเลยนะ น้องห่าน น้องห่านนะคะ พามาชมน้องห่าน ความน่ารักของน้องห่านนะคะ น่ารักที่สุดเลยนะคะ มันเป็นอะไรที่แปลกใหม่ ในเชียงใหม่ ถึงแม้จะเป็นห่านตัวเล็กๆสิบตัวนะคะ แต่ ในพื้นที่นี้ไม่เคยมีสิ่งมีชีวิตอยู่นอกจากปลานะคะ ตอนนี้เขาก็เอา น้องห่านมา ดูแลระบบนิเวศนะคะ ให้น้ำใสสะอาดโดยการกิน เอ่อ ตะไคร่ เขาเรียกว่าอะไร ที่มันลอยๆ ชื่ออะไรนะ ตะไคร่น้ำ มาดูแลระบบนิเวศโดยใช้ น้องห่านนะคะ น้องห่านน่ารักมากเลยนะคะ ผู้คนเยอะแยะมากมายนะคะ นี่นะคะน่ารักนะคะนั่น เขาก็ไม่บินนะคะไม่ไกลไม่ไม่ไปไหนเลยนะคะ เดินอยู่อยู่กับคน นั่งอยู่กับคนนะคะ เขาก็ไม่ขึ้นบนถนนนะ คนล้อมเขาไว้อยู่นะคะ อยู่บนน้ำอยู่ในน้ำอยู่ ห้าตัวอยู่บนบกห้าตัว อ่านะคะ น่ารักน่ารักนะคะ ชมบรรยากาศ คูเมืองเชียงใหม่นะคะ หน้า ตลาด ประตูเชียงใหม่นะคะบริเวณ หน้าตลาดประตูเชียงใหม่ รถติด รถจอดดูกันเต็มนะคะ คนก็มาดูกัน ป้าแบมก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่มา มา เซลฟี่กับน้องห่าน น่ารักไหมคะน้อง น้องห่านน่ารักมากเลย แต่รู้สึกว่าบริเวณนี้ น้ำใสสะอาดนะคะ เนาะน้ำใสสะอาดเนาะ น้ำไม่มี ไม่เขียว คือไม่มีขยะเลยนะคะน้ำบริเวณนี้สะอาดดี เขาก็ไปอยู่ใกล้ๆคนกินอะไรก็ไม่รู้นะคะ เขาได้กินอะไรก็ไม่รู้มุงกันใหญ่เลย เอาอะไรให้น้องก็ไม่รู้นะคะ เรียกว่าเขากินหญ้า อ่าลงเล่นน้ำแล้วนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ เขาอยู่แต่ริมตรงตรงโน้นนะคะเขาไม่มาทางนี้ เขาไม่มาทางนี้เลย อยู่ตรงโน้นเขามีบริเวณสนามหญ้าให้ยืน ช่วงนี้เป็นช่วงทดลองงานเจ็ดวันนะคะวันนี้เป็นวันที่สาม วันนี้วันที่ยี่สิบเท่าไหร่นะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่วันที่สาม ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบแปดนะคะ เทศบาลนครเชียงใหม่เอาน้องห่านมาทดลอง ดูแลระบบนิเวศนะคะ เจ็ดวัน เจ็ดวันทำการ <laughs> เจ็ดวัน เจ็ดวันรวมวันฮอลิเดย์ด้วยนะคะ นักท่องเที่ยวคนเชียงใหม่เด็กๆนะคะก็ชอบกันมากเลย น่ารัก บริเวณนี้บรรยากาศดีมากเลยนะคะ สดชื่นนะคะ มาเซลฟี่กันเยอะแยะมากมายนะคะ นั่นนะคะ น่ารักไหมคะ น่ารักไหมคะ ดูบ้านโน่นนะคะ บ้านของน้องห่าน น่ารักสุดๆเลยนะคะ น้องห่านน่ารักมากเลย โน่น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 ทำคอยาวแล้ว <laughs> เขากินอะไรไม่รู้นะคะ เขาอะไรให้กินก็ไม่รู้ หกตัวเจ็ดแปดเก้าสิบ ชมบรรยากาศผู้คนนะคะ นี่นะคะ เยอะแยะมากมายนะตรงนี้ก็บริเวณนี้ก็เยอะมากเลย ฝั่งนี้ฝั่งตรงข้าม แล้วก็มีผู้คน อยู่ ทั้งไทยทั้งเทศนะคะใกล้ๆนะ ชมบรรยากาศคูเมือง ที่มีน้องห่าน อยู่นะคะ แวะเวียนมากันได้นะคะ ที่อยู่เชียงใหม่นะคะ เอฟ ซี ที่อยู่เชียงใหม่แวะเวียนมาเที่ยวหาน้องห่านได้นะคะ ตอนนี้นี่วันที่สามน้องห่านลงเล่นน้ำแล้วนะ โน่นก็จะเป็นดอยสุเทพ เปิด เซลฟี่กันจ้านะคะ น่ารักน่ารัก เห็นยังเห็นน้องห่านไหม คอสีส้มนะ คอสีส้ม ถ้าเป็นสีส้มนี่ อ่า โอเค บ๊ายบายเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ น้องห่าน